เคยมีคำพูดว่าการออกตัวพร้อมเสียงปืนนั้นไม่ฟาวล์เป็นความเชื่อที่ผิด ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์แล้วว่าเมื่อเสียงปืนปล่อยตัวดังขึ้น กว่าที่เราจะได้ยินเสียง และกว่าที่ร่างกายจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเสียงนั้นต้องใช้เวลา ดังนั้นใครที่ออกตัวด้วยเวลาต่ำกว่า 0.111 วินาทีหลังเสียงปืน แปลว่ามีการออกตัวก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น ซึ่งนักวิ่งที่สามารถออกตัวได้เร็วที่สุด และถูกนำสถิติใช้เป็นมาตรฐานในการออกตัวคือ ทอมมี่ สมิธ นักกีฬาจากสหรัฐอเมริกา เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีมีผลต่ออันดับคะแนนในการแข่งขันเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงมีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนปืนเป็นระบบไฟฟ้า และเชื่อมต่อลำโพงเข้ากับจุดปล่อยตัวของนักกีฬาทุกช่อง เพื่อให้ได้ยินเสียงเท่ากัน รวมถึงการเชื่อมต่อที่ยันเท้าเข้ากับอุปกรณ์จับการปล่อยตัวผิดหรือ Reaction Time ที่ผ่านการรับรอง ใครออกตัวผิดกติกาเครื่องจะส่งเสียง พร้อมแสดงผลให้รู้ทันที Starting Block หรือที่ยันเท้าเริ่มวิ่ง เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการปล่อยตัวกีฬาวิ่งระยะทางไม่เกิน 400 เมตรทุกประเภท เพื่อให้นักกีฬาสามารถออกตัวได้ดี และยังเป็นการป้องกันการ false start เพราะถ้าออกตัวผิดถูกจับ disqualify ทันที ก่อนหน้านี้การออกตัวผิดครั้งแรกจะยังไม่ถูกลงโทษ จนอาจทำให้มีนักกีฬาบางคนใช้ช่องโหว่นี้ตั้งใจทำฟาวล์เพื่อกดดันคู่แข่ง สหพันธ์กรีฑานานาชาติหรือ IAAF จึงออกกฎเหล็กใหม่ แม้ทำผิดครั้งแรกก็โดนลงดาบแน่นอน เทคโนโลยีระดับสากลนี้จะถูกนำมาใช้ในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ประเทศไทย 12-16 กรกฎาคมนี้ เตรียมตัวเชียร์กันได้เลย